สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของวิธีการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด สำหรับคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคต่ำๆ จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีพวก TPM Secure Boot หรือ RAM น้อยๆนะฮะ ก็คือใครที่มีสเปคต่ำๆ ก็จะไม่ผ่านขั้นตอนของการสำรวจสเปคของ Windows สิบเอ็ด ก็จะไม่สามารถที่จะติดตั้งได้ คลิปนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการทำแฟลชไดรฟ์ที่สามารถที่จะติดตั้ง Windows สิบเอ็ด โดยที่สเปคคอมพิวเตอร์ของเราต่ำหรือไม่ผ่านข้อกำหนดของ Windows สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ โดยวิธีนี้ผมจะทำผ่านโปรแกรม Rufus นะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้คุณไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Rufus ขึ้นมานะฮะ ให้ค้นหาที่ Google Rufus R U F U S นะฮะ และกด Enter คุณเห็นหน้าต่างของเว็บไซต์ rufus dot ie นะฮะ ให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะเป็นเวอร์ชันนี้นะฮะ ตอนนี้จะเป็น Rufus ของ สามจุดสอง ดาวน์โหลดตัวบนนะฮะ ก็จะได้เป็นตัวเดียวกันกับที่ผมใช้อยู่นี่ครับ จะเป็น Rufus ขีดสามจุดสอง และ exe นะฮะ จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ หลังจากนั้นให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าต่างของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้คุณเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปนะฮะ เมื่อคุณเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ไดรฟ์ที่คุณเสียบขึ้นไปเนี่ย ให้คุณเลือกตรงนี้ครับ สมมติว่าคุณมีแฟลชไดรฟ์มากกว่าหนึ่ง ก็คือเลือกเลือกด้านบนนะครับ มันจะ detect ให้เองโดยอัตโนมัติ หรืออาจคุณอาจจะลองปิดโปรแกรมไปก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ก่อน แล้วค่อยเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็ได้นะครับ การจะทำแฟลชไดรฟ์ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด คุณจำเป็นต้องมีไฟล์ ISO ซึ่งเป็นไฟล์ Image ของ Windows สิบเอ็ด ก่อน คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ได้จากหน้าเว็บของ Microsoft เองนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด เลยครับ พิมพ์ดาวน์โหลดนะฮะ Windows สิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยไว้ที่ด้านล่าง description นะครับ จะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ให้คุณดาวน์โหลดไฟล์ ISO นะฮะของ Windows สิบเอ็ด ขึ้นมานะฮะ จะเป็นตัวตัวล่างนะครับ ให้คุณเลือกตรงนี้เลยครับ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด เลือกภาษาครับ จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษสหรัฐนะครับ เดี๋ยวคุณเข้าไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ จากนั้นให้กดยืนยัน จากนั้นให้กดตรงนี้ครับ หกสิบสี่ บิตดาวน์โหลด แล้วกดดาวน์โหลดขึ้นมาครับ ไฟล์จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะเป็น สองสอง เอช สอง นะครับ ไฟล์มันจะขนาดประมาณ ห้าจุดสอง จิกนะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ก็เหมือนกับว่าคุณก็ต้องเลือกตรงนี้ครับ select แล้วก็เลือกตรงนี้ อันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็คือคุณต้องมีไดร์แฟลชไดร์ก่อนหนึ่งนะฮะ อย่างที่สองก็คือใส่ไฟล์ ISO จากนั้นนะครับ ตรงนี้จะมีให้เลือก ให้คุณเลือกตรงนี้ครับ Standard Windows Installation นะฮะ บางรุ่นนะครับ ที่ใครใช้ Rufus อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าๆหน่อย อาจจะมีให้คุณเลือกเป็นแบบ TPM เลยก็ได้ครับ มันจะขึ้นลักษณะเป็น TPM เลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ด้านล่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลย จากนั้นให้คุณกด Start ตรงนี้ครับ ตอนกด Start คุณสังเกตมันจะเขียนว่า remove requirement นะฮะ for สี่ จิกบวก RAM แล้วก็ Secure Boot แล้วก็ TPM ก็คือประมาณว่าความหมายของมันก็คือว่าไม่ให้มันสอบถามหาตัวนี้นะครับคือแบบว่าใครที่สเปคต่ำกว่านี้ให้มันข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ขั้นตอนตรวจสอบ แล้วก็อันที่สองก็คือ remove ข้ามขั้นตอนคำขอเกี่ยวกับการให้ใช้ออนไลน์ Microsoft Account คุณไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ติ๊กถูกให้ไม่ติ๊กถูกตรงนี้ บางรุ่น Rufus เนี่ยอาจจะไม่มีอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เวลาคุณเลือกตรง Image Option นะครับ จะมีอยู่ตรงนี้ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆ มันจะอยู่ที่ปุ่ม Start นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ Start ได้เลยนะครับ มันจะเริ่มทำการเหมือนกับว่าทำการสร้างไฟล์รอจนกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไดเนี่ยผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะทำคลิปให้มันเร็วหน่อย ก็คือไม่มีอะไรครับ กด Start แล้วรอให้มันเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมันเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ให้คุณมาดูที่ไดของคุณนะฮะ ไดของคุณมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือจะเป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับติดตั้ง Windows ปกตินั่นเองครับ แต่ว่ามันจะผ่านขั้นตอนการข้ามพวก T P M แล้วก็ RAM แล้วก็ Secure Boot เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นเวลาคุณติดตั้ง Windows นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้ง Windows ให้คุณดูนะฮะ ผมจะทำผ่านเอ่อ VMware แล้วกันนะครับ VMware ที่ผมจะทำนะก็จะเป็น VMware ที่ผมสร้างสเปคขึ้นมานะครับ จะมี RAM สี่ จิกนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูสเปคชัดๆนะฮะ RAM ผมจะเป็น สี่ จิกนะครับ ซี พี ยู เป็นสอง core นะครับ แล้วก็ Hard Disk จะเป็น หกสิบ จี บี อย่างอื่นก็จะเป็นเกี่ยวกับผมไม่ได้เปิด T P M นะครับ สังเกตนะ T P M ไม่ได้เปิด และตรงเอ่อ Secure Boot ผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ คือตรงนี้เป็น VMware ที่ไม่ได้เปิด ออปชันใดๆเลยที่มันร้องขอนะครับ แล้ว RAM ก็แค่ สี่ จิกเองนะฮะ ก็คือจะเป็นสเปคตามนี้ เดี๋ยวผมจะลงติดตั้ง Windows แบบปกติให้ดูก่อนแล้วกันครับ ว่ามันไม่ผ่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟล์ Image ที่เป็นที่ดาวน์โหลดมาจาก Windows นะฮะ อันนี้จะเป็นการติดตั้งผ่าน Windows แบบปกตินะครับ สเปคต่ำๆ ดูว่ามันจะฟ้องแบบไหนนะฮะ ถ้ากด next ไปเรื่อยๆ แล้วกด install นะฮะ จะสังเกตว่ามันขึ้นว่า this พี ซี can run Windows สิบเอ็ด ก็คือประมาณว่ามันไม่ผ่านสเปค อันนี้คือผมติดตั้งผ่านเอ่อ ไอ เอส โอ ไฟล์ธรรมดานะฮะ ก็คือเป็นขั้นตอนธรรมดา เพราะว่าสเปคเครื่องนี้มันไม่ผ่านอยู่แล้ว อย่างที่เห็นครับ สเปคมันแค่ RAM สี่ จิก ซี พี ยู สอง core แล้วก็ Secure Boot ไม่ได้เปิด T P M ไม่ได้เปิดนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลงสเปคผ่านแบบนี้แบบผ่านแฟลชไดรฟ์ที่ผมทำมาเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็เสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปนะฮะ คราวนี้ผมจะติดตั้งผ่านแฟลชไดรฟ์ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้จาก Rufus นะฮะ ผมก็เลือกแฟลชไดรฟ์นะครับ ยู เอส บี device ตรงนี้จะค่อนข้างที่ใช้เวลานานสักครู่นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าแฟลชไดรฟ์ที่ทำผ่าน Rufus เนี่ยมันจะต้องเหมือนกับข้ามขั้นตอนที่ตรวจเช็คพวก T P M ก่อนนะฮะ ใครที่รอนานก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ หลังจากรอสักระยะนะครับ ก็จะมีเริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าต่างของ Setup Windows นะครับ อันนี้คือจะรอนานสักครู่เลยนะครับ เพราะว่าผมข้ามขั้นตอนการรอไปนะฮะ ให้กด next ครับ ทำเหมือนเดิมครับคือติดตั้ง install now ก็กดนะครับ I don't have a product key เลือกเวอร์ชันที่คุณต้องการครับ ผมเลือกเป็น สิบเอ็ด Pro แล้วกันครับ กด next จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับพวก license เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตอนนี้ถ้าถึงขั้นตอนนี้แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ สามารถที่จะกดยอมรับแล้วก็กด next ไปได้เลยครับ กด Custom นะครับ แล้วก็เลือก install ตรงนี้ได้เลยครับ หรือจะกด new ก่อนก็ได้ แล้วกด apply นะครับ ให้มันสร้างไดรฟ์ขึ้นมา มันจะสร้างขึ้นมาทั้งหมด สาม partition นะครับ ให้กด partition ที่มีพื้นที่เยอะที่สุดนะฮะ จากนั้นให้กด next ก็อันนี้คือขั้นตอนปกติครับ คือขั้นตอน install Windows ปกติ ถ้าใครถึงขั้นตอนนี้ก็คือไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็คือติดสามารถที่จะติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ปกติได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนการรอออกไปนะครับ เพื่อให้เห็นหน้าต่างของ Windows ที่ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณดูนะครับว่าสเปคเครื่องมันต่ำ แล้วก็มันสามารถจะลงได้จริงผ่านการ setup แฟลชไดรฟ์ของโปรแกรม Rufus นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปถึงขั้นตอนการเริ่มใช้งาน Windows สิบเอ็ด เลยนะฮะ โอเคครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด อันนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เซตสเปคไว้ค่อนข้างที่จะต่ำนะฮะ ก็ให้เลือกประเทศ เลือกคีย์บอร์ดนะครับ ตั้งชื่อคอม ตั้งเป็น Personal Use นะฮะ แล้วก็ Next ไป กด Sign In อันนี้รู้สึกจะตั้งแบบออฟไลน์ไม่ได้นะฮะ ให้คุณใส่เป็น no นะฮะ at msn dot com ก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ password มั่วๆไปครับ ใส่อะไรก็ได้ครับ password มันจะขึ้นว่า password ผิดนะฮะ จากนั้นให้กด next นะครับ แล้วก็ใส่ user ที่คุณต้องการเลยครับ อันนี้คือ user แบบ local เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งใจให้ใส่รหัสผ่านผิดนะฮะ มันจะให้เราเปลี่ยนเป็น offline user นะครับ ก็คุณก็ตั้งตามที่คุณต้องการเลยครับ อันนี้เป็น user แบบออฟไลน์นะฮะ ไม่ใช่ออนไลน์แล้ว password ไม่ใส่ใส่ next privacy ไม่สนใจกด next ครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ดูสเปคกันนะครับ จะสังเกตว่าเครื่องนี้สเปคต่ำมากครับ ถึง ซี พี ยู จะเป็น ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ เค นะฮะ แต่ว่าผมแบ่งมาแค่ สอง core เองนะครับ แล้วก็ RAM สี่ จิกนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เปิดเอ่อ Secure Boot ด้วยนะครับ สังเกตนะครับ Secure Boot ไม่ได้เปิดนะฮะ แล้วก็พวก TPM ก็ไม่ได้เปิดนะฮะ ก็คือสามารถจะติดตั้ง Windows ได้นั่นเอง โดยที่ไม่ต้องเปิดอะไรเลยนะฮะ ก็ประมาณแบบนี้นะฮะ ใครที่มีสเปคต่ำๆ แล้วอยากที่จะลง Windows สิบเอ็ด ก็คือง่ายๆเลยนะฮะ อย่างที่บอก ก็คือทำแฟลชไดรฟ์ผ่าน Rufus นั่นเองครับ ง่ายๆครับ แต่อันนี้ผมลงให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันลงได้แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหา หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบ ก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ